สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกับกอล์ฟอีกแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พามากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าคือเก่าจ้ะสูตรเก่าสูตรเดิม แล้วก็สิมีเป็นอันกุ้งขั่วมาจ้ะมาจ้ะแซ่บๆนำกัน ปรุงน้ำมาคือเก่าจ้ะ อืม มื้อนี้ ขั่วกุ้งมาฮ้อนๆเลยจ้ะ โรยลงไป กุ้งฝอยคั่วใส่ คั่วใส่เกลือแล้วก็ใส่ ผงปรุงรสนะจ๊ะ มาพี่น้อง ขออนุญาตซาวมือคือเก่า เมนูซาวอีกแล้ว มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้ะ อืม อืม ครับ กุ้งฝอยขวะ มาเป็นกอคือเก่า กอใหญ่แฮง หวานกรอบ อืมจะอ่อนคัก ใหญ่แฮงจ้ะ กินข้าวมัน ซ้ำที่เข้าปากได้แล้วเนาะพี่น้อง คือกินแต่สูตรเก่าแซ่บไปจ้ะ สูตรเก่าสูตรเดิมแซ่บจ้ะ ที่แรกว่าจะกินกุ้งมังกรแล้ว เอาไปมาได้กินกุ้งฝอยซ้ำ ก็เลยโชคดีนะจ้ามื้อนี้ ฟองน้ำเต็มปาก กรอบแห้ง หวานจ้องจ้อง หอมแดง เผ็ดเผ็ด กุ้ง แซ่บๆจ้ะ อืมบอก ขนาดกุ้งฝอยยังมีความหวาน พอละ กุ้งเต็มถาดอยู่ แต่อยากมา จากกุ้งมังกรกลายเป็นกุ้งฝอยซ้ำมื้อนี้ ความหวังของชาติ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะพี่น้อง เลือดนักสู้บ่มีท้อ <laughs> แม่นบ่จ้า พัก ที่แรกนึกว่าสิเฮ็ดน้อยเดียวจ้าขนมเส้น มันเป็นก้อน ก็เป็นต้มแล้วก็แบบวางไว้มันเป็นก้อนบ่คิดว่ามันสิหลาย พอพี่เห็นก้อนออกป๊าดแตกออกมาหลายคัก อันนั้นก็กินบ่เหลือ มื้อนี้ใส่พริกหกเม็ด ช่วงนี้บ่กินเผ็ดหลายจ้า แสบท้อง กินเท่าที่เจ้าของกินได้ ไม่ค่อยกินได้โดน ไม่จะกุ้ง วานลงไปหลายอยู่จ้ะ เผ็ดอยู่จ้าแต่บ่เผ็ดหลาย ฉันเลยไปสอนกุ้งก่อนบัดนี้พี่น้องเต็มอยู่ในน้ำ หลังไม้จะได้ไปสอนกุ้งต่ออยู่ พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ก็เอาเมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าสูตรเก่าสูตรเดิมนะจ๊ะเนาะกินกับกุ้งฝอยขั่วกระทะหอมๆจ้าฮ้อนๆเลย มื้อนี้ผู้ใดโชคดีก็ขอให้มันมาลำๆรวยๆได้อจ้ะเด้อพี่น้องผู้ใดพลาดก็งวดหน้าเอาใหม่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ก็เอาเมนูขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆมาฝากสูตรเก่าสูตรเดิมจ้ะพี่น้องกันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้าขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ